กลับไปแล้วนะครับรอบแจ็คพอตของเรากับ Who's Acting Thailand ปุจฉามหาชนนะครับ 100,000 บาทรออยู่นะครับพร้อมแล้วมาเลยครับทางด้านนี้ครับหันมานี่ กติกาเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ละขั้นก็จะมีนะฮะมูลค่าแตกต่างกันไปนะครับอยากหยุดเมื่อไหร่บอกเราได้นะครับขั้นแรกนะครับมีคุณอ๋อมสกาวใจนะครับน้องนิวเคลียร์นะครับแล้วก็มีน้องไอซ์ศรัณยูแล้วก็คุณสองบุตรีเลือกใครดีครับ
ค่ะ อืม
พี่ไอซ์เนี่ยซีผมเลยไอซ์ศรัณยูเนี่ยซีผม
นี่ค่ายเดียวกันค่ายเดียวกันใช่ไหม
ค่ายเดียวกันครับ
งั้นเลือกพี่ไอแล้วกันค่ะ
คุณไอซ์ศรัณยูครับขอคำถามง่ายๆหน่อยครับคุณไอซ์
ง่ายๆนะพี่ไอซ์
สวัสดีครับ ผมไอซ์ศรัณยูนะครับ วันนี้มีคำถามนะครับมาถามนะครับ ถามว่ามิวสิกวิดีโอเพลงคนใจง่าย นางเอกมิวสิกวิดีโอ คือใคร
เย้ ไอซ์ศรัณยู
แหม
ง่ายๆ
ดู choice หน่อยนะครับว่า นางเอก MV เพลงนี้คนใจง่ายคือใครนะครับมีคุณชมพู่อารยานะครับคุณพลอยเชอร์มาน
ครับ
คุณรถเมย์คนึงนิดหรือคุณเป้ยปานวาดนี่ต้อง
เป้ยครับ
นี่ไง
เต้นในดิสโก้เทคจำได้ใส่เสื้อสีเงิน
นี่เขามั่นใจนี่ไงสีอะไรนะซื้อสีอะไรนะ
อ๋อ
สีเงินครับ
ในดิสโก้เทคด้วย
สีเงินด้วย งั้นตอบข้อสี่ค่ะ
ตอบว่า
คุณเป้ยปานวาดค่ะ
มั่นใจ 100% นะครับตัวช่วยเรามั่นใจมากๆใช่หรือไม่ครับคุณไอซ์ครับ
เฉลยนะครับ คุณเป้ยปานวาดแน่นอนนะครับไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะครับนางเอกมิวสิกวิดีโอคนใจง่าย
เอาละ นี่นิกกี้สอนน้องเขาเต้นหน่อยสิน้องเขารู้จักเพลงนี้
ฮะ
เป็นไงคะ
จัดจ้าดาดา จัดจัดจ้าดาดา
นี่ เอ้า จ้าดาดานี่ไงเคยเต้นป่ะเพลงนี้เคยเต้น
นี่
เป็นไงนะคะ
ป่ะ
นี่
จัดจ้าดาดา
จัดจ้าดาดาจัดจัดจ้าดาดา
จัดจัดจ้าดาดา นี่มาถึงนะฮะพีระมิดขั้นต่อไปนะครับขั้นนี้มีมูลค่าแล้วนะครับมีถึง
ค่ะ
15,000 บาทนะครับ พีระมิดขั้นที่ 2 ของเรานะฮะมีคุณกิ่งนะครับโจ๊กโซคู
อืม
บีเดอะสกานะฮะแล้วก็มีคุณหวาหวาไชน่าดอลส์
ครับ
ค่ะ
นะครับเลือกใครดีข้อนี้เลือกดีๆนะฮะมูลค่า 15,000 บาทนะฮะ
นะ เลือกเลย
เลือก พี่โจค่ะ
โจ๊กโซคู
โจ๊กนะ คุณโจ๊กโซคูนะครับมาครับ
สวัสดีครับ ผมโจ๊กโซคูลนะครับ คำถามของผมคือมีผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับในโฆษณาเขาจะบอกว่า เจ้าของเดียวกับโทนับ อยากจะถามว่า ผลิตภัณฑ์อันนั้นชื่อว่าอะไรครับ
เจ้าของเดียวกับโทนับ เราโอ้ย
นี่ถ้าดูทีวีนะรุ่นพี่เนี่ยนะ
ตอบได้เหรอ
เห็นตลอดเห็นตลอดตอบได้ตลอดลองดูตัว choice นะครับอาจจะคุ้นกันบ้างนะครับ ผลิตภัณฑ์ใดเป็นเจ้าของเดียวกับโทน้ำ1ทำใจ 2 เย็นเตร็กซ์3ทิฟฟี่ 4 ซีมา คือมันมีหนังโฆษณาทั้งคู่นี้ไม่เคยดูหนังโฆษณาชุดนี้ไหม
เหมือนเคยได้ยินค่ะจริงๆเหมือนเคยได้ยินอ่ะ
แววแววคุ้นๆ
เหมือนเมื่อก่อนแม่เปิดทิ้งไว้ตอนบ่ายๆอ่ะแล้วก็เคยแบบมีเสียง
จังหวะ แถวๆนั้น
ไอ้ว่าตัดทำใจกับทิฟฟี่ออกปะ
ทิฟฟี่เอาตัดออกแค่ทิฟฟี่อ่ะไม่รู้นะ
ไม่ก็
นี่ไม่รู้นะแต่ทำใจตัดออกแต่เรายังมีดาวอยู่นะ
ทำใจตัดออก ใช่
ตอบว่าอะไรก่อนครับก่อนใช้ดาวครับ
ทิฟฟี่ค่ะ
คำตอบนะครับ
ค่ะ
ตอบทิฟฟี่นะฮะ
ค่ะ
ตอบมาแล้วนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นเจ้าของเดียวกับโทนาคือทิฟฟี่ แล้วมีดาวอีก3ดวงนะครับดาวดวงแรกใช้ตอบคำตอบอันไหนเพิ่มเติมขึ้นครับ
ใช้กับเย็นเตรกค่ะ ข้อสอง
โทนาฟเจ้าของเดียวกับเย็นเตรกต้องใช้ดาวอีกไหมฮะหรือว่ามั่นใจเอาแค่นี้
ซีมา
ขอใช้อีกค่ะ
อีกหนึ่งดวงนะครับอีกหนึ่งดวงนะครับ
ค่ะ
ตอบที่ข้อไหนดีครับ
ข้อสี่ค่ะสีมาค่ะ
ซีมา
ดาวอีกดวงหนึ่งเนี่ย จะใช้ไหมในข้อนี้หมดหรือจะเก็บไว้ก่อน
ไม่เราต้อง วางแผนนะว่าเราจะเอา30,000หรือว่าเราจะ15,000
งั้นเอาชัวร์แล้วกันเอาดาว
ปิดทำใจเลยเหรอ
มาปิดทำใจก็ได้
ครับข้อนี้แน่นอนเฉลยมาคุณได้ 15,000 บาทแน่นอนนะครับ
ครับ
แต่ดูซิว่าน่าจะเป็นข้อไหน เฉลยครับ
เฉลยนะครับคำตอบก็คือ เย็นเตรกครับ
เย็นเตก
ตอบกันถูกไหมครับ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้รับไป 15,000 บาท
เล่นต่อไหมเล่นต่อไหม เล่นต่อไหม
เราจะเล่นต่อหรือไม่เล่นต่อถ้าเล่นต่อนะฮะก็จะต้องทิ้งเงิน 15,000 บาทไป
หยุดด้วยค่ะ
หยุดตรงนี้เพราะฉะนั้นรับไป 15,000 บาท
โอเค
เอาล่ะใครที่อยากจะร่วมแข่งขันแบบนี้นะฮะมาลุ้นเงินแสนกับเรานะครับอาจจะได้น้อยบ้างได้มากบ้างก็ลองมาลุ้นกันดูนะครับง่ายๆเลยนะสมัครเล่นเกมนะครับที่ Facebook ของเรานะครับแล้วก็เบอร์โทรทางด้านล่างนี้นะครับวันนี้ยินดีด้วยขอบคุณน้องไอนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ช่วยเราด้วยคุณนิกกี้ กลับมาสนุกสนานแล้วก็ลุ้นเงินแสนแบบนี้ได้ใหม่นะครับใน Who's Asking Thailand ปุจฉามหาชนในวันจันทร์หน้าทางไทยรัฐทีวีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ คุณป๋องกพลทองพับหมอเพื่อนและก็คุณบอลเชิญยิ้ม
สามแล้วกันเนาะ
โอ้โห
สามก็เยอะแล้ว
ตายไปอุ้ยคะแนนเบิ่มมาก
พี่บอล
ดวงอะไร
คะแนนเยอะคะแนนเยอะ
คะแนนใช้คำว่าเยอะเยอะ
ผมใช้คำไม่ค่อยถูก กดได้ไหมโทษนะครับกดได้ไหม
เลยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นั่นแน่ ผู้เฒ่าเต่า
พี่คะพ่อนั่งอยู่ค่ะ
อ๋อคุณพ่อสวัสดีครับผม
พ่อมาเหรอ
พ่อมาด้วย
คะแนนมีทั้งหมด10คะแนนจะลงเท่าไหร่ดีครับ
ลงไปเลยเยอะๆเราผู้ชายแมนๆเว้ย
เอาตังค์ไปด้วยเลย
เอาไม่ต้องครับโอ้โห โอ้โหดูกระเป๋าเงินนะ
เดี๋ยวมันหลุด
ไม่กล้าจับเต็มนิ้วเลยนะครับ